สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมก็ว่างนะครับ ก็เลยอัด Far Cry มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองยึดฐานของพวกตัวโกงดูนะ เดี๋ยวขออัญเชิญวิญญาณจ่าบ๊อบลีสแวกเกอร์มาก่อนนะครับ <laughs> นี่สไนครับ นี่ ยิงไข่มัน นี่ครับ ก็เพิ่งได้มาใหม่ปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวมาลองดูกัน
We will be there in thirty seconds. We are inbound
นี่สิครับ โอ้ย นี่ เจิดจ้ากันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอ้โหย นี่ ตายไหม ตายไหม ยังไม่ตาย
In the king's name, die!
โอ้ย หูอื้อ นี่ ฉีก ฉีกแม่ง
It has been too long since I have tasted blood. He's up there! He's up there! This is second nature, man!
นี่ เสียบแม่ง
We are inbound from the south.
โอ้ย มากันเยอะเชียว นี่
I'm climbing up.
นี่ สำเร็จแล้วครับ ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรครับ แต่ว่าก็ ว่างครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับที่รับชม